กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านเลยครับ อยู่กับผมบอสจีคนเน BossggAFK All Content All Everything หรือ บี เค หรือ บี เค เอ เอ นั่นเองอ๋อซึ่งย่อมาจาก BossggAFK All Content Everything นะครับ BossggAFK นั่นเอง ซึ่งวันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ไฟดับที่หลายครั้งแล้วอะ คือจะเล่าประสบการณ์ไฟดับให้หมดเลยแล้วกันเนาะ จากแบบอืมทุกอย่างอะไรเนาะที่แบบฮะมันเป็นไปได้เหรออะไรพวกนี้นั่นเองเนาะอ่ะก่อนที่จะเข้าคลิปเข้าสู่ประเด็นเกี่ยวคลิปนี้ขอขอพูดอะไรนอกคลิปเข้าสู่ช่วงบอสไปทะเลกันก่อนแล้วกันเนาะซึ่งผมเห็นหลายคนเนี่ยเล่นเกม Fall Guys นั่นเองเนาะหลายคนบอก อะไรคือ Fall Guys นั่นหรือเดี๋ยว คือช่วงนี้ผมติดเสียงเอามีไงไม่รู้อะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวอธิบายฟัง Fall Guys คือชื่อมัน Fall Guys Ultimate Knockout นั่นเองน็อกเอาปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนกับแบบอะไรนะอ่า อันนี้เป็นมวยไทยมันมันเป็นมวยประเทศอื่นอ่ะคือเวลาเขาเวลาพูดแบบหนึ่งสองสามแล้วเขาจะพูดน็อกเอาอะไรอย่างนี้นั่นเองอ่ะ <coughs> เป็นเกมเกมนี้เป็นเกมแนว Battle Royale ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แต่มันไม่ใช่ Battle Royale ธรรมดาคือ Google มันให้ข้อมูลเป็น Battle Royale จริงๆอ่ะ ถ้าเกิด Battle Royale ทั่วไปไงขับเครื่องบินมาเฮ้ อะโดดลงมาเป้ และเกม แนว Battle Royale จะเป็นแนวปืนใช่ไหมแต่อันนี้จะแปลกประชับประจเมืองคือ เป็นการเหมือนกับมินิเกมนั่นเองเหรอ มันจะมีแต่ละมินิเกม <coughs> เกมเล็กๆว่าอ่ะเกมต่อสู้ เกม วิ่งสิ่งกีดขวางอะไรพวกเนี้ยอารมณ์เหมือนคนได้เป็นลูกเสือนั่นเองเหรอหรืออะไรดีเป็นถ้ารอดอก็ไม่น่าเห็นอ่ะลูกเสือได้ดีกว่านั่นเองเหรอ ไอ้ และผู้จำหน่ายด้วย ดี เว ว ดิลิจิทัลนั่นเองว่าจำหน่ายวันสี่สิงหาสองห้าหกสามเองทาง Microsoft Windows และ PlayStation โฟร์ PlayStation สี่ นั่นแหละเนาะ เกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากรายการโหดมันฮาประเทศไทยซิปชิกวิลวิล ถ้าใครยังจำโหดมันฮาได้โอ้โหโคตรชอบเลยผมดูทุกครั้งอ่ะ ยกเว้นว่ามาดูไม่ทันนั่นเองอ่ะ <laughs> ซึ่งเกมนี้ขายอยู่บน Steam อยู่ที่ราคา เอ่อ อันนี้เป็นเงินดอลลาร์นะ หนึ่งจุดเก้า เอ้ย หนึ่งจุดเก้า หนึ่ง สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นี่เนาะมันเขียนว่า ยู เอส ก็ดอลลาร์ดอลดอลลาร์นั่นเองเนาะไฮดอลลาร์อะไรนะ คุยกันว่า backpack อะไรพวกนี้นั่นเองเหรอเอ่ออะไรเนี่ย เอาก็ไม่ดีหวานหวานแค่นี้ โอเคเนาะซึ่งเกมนี้มันเป็นแพร่หลายกับยูทูบเบอร์สายทุกเอาง่ายคือทุก Google นายกำลังเข้าใจบิดใช่ไหมดูนะชื่อคลิปมันเขียนว่าฟูกาย อี พี สี่ เล่นมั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 นคือมันตัวนี้มันคือแบบมันสุดยอดอะไรแบบนี้ไม่ใช่มันแบบเอาไว้เรียกสัตว์อะไรเงี้ย มันที่เอาไว้เรียกสัตว์จะไม่มีสอดเสือกกันลันนั่นเองเหรอตามที่ผมเข้าใจนะ แต่เนื้อหาคลิปเป็น Identity V อืม โอเค คือช่วงนี้ฟูกายเขามีแบบพวกแฮกทั้งหลายแบบแฮกวิ่งไวแฮกบินอะไรพวกนี้นั่นเองเหรอ ช่วงนี้ก็จะเจอบ่อยก็ ก็ทางผู้พัฒนาเขาไม่ยิ่งร้อนใจนะคือแบบเฮ้ยบังอาจใช้แฮกกับเกมข้านี่เลยเปลวบายบายอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้นั่นเองเหรอ โอเค มา เอ๊ะ เมื่อกี้ผมจะพูดเรื่องอะไรเนาะเราจะพูดเรื่องอะไรนะ คือข้างบ้านเขาให้อ่ะคือข้างบ้านเขาเป็น professional หรือไงวะแบบตู้คีบอ่ะตู้คีบ ตู้คีบเอ่อเอาไว้ตุ๊กตาใช่ไหมเขาแบบเขา professional ขนาดนั้นเลยแบบเปี้ยวแต่ขายลงมาแววแบบแปดแอดแอดตรงรูเป๊ะ เขา professional ขนาดนั้นเลยเหรอเออฮะฮะ professional งั้นอ่ะครับพอผมแบบมีคนสอบถามเอ้ยขอเทคนิคการไอ้นี่นะคะขอเทคนิคหน่อยครับอะไรเงี้ยคือเขาว่าเขาให้ตัวหนึ่งฟรีน่ารักเหมือนกันเนาะ <laughs> เอาใช้ <laughs> จะโยนทิ้งกันเนี่ยตุ๊กตาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วแต่ตัวนี้ไม่อยากทิ้งมันน่ารักอะเนาะน่าน่ารักเนาะ เอ๊ะผมจำได้ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรสิสักเรื่องหนึ่งนี่แหละเนาะ อ๋อเรื่องไฟดับใช่ไหมมันอยู่ในเนื้อหาประเด็นหลักเนี่ยโอเค <coughs> มามาเข้าประเด็นหลักกันเลยนั่นเองเนาะหลังจากที่ข้ามมาห้านาทีใช้เวลาห้านาทีไปแล้วนี่เนาะซึ่งอันนี้คือประสบการณ์ล่าสุดเลยนะที่ไฟดับ เป็นไฟดับที่ นะอันนี้ไม่นานเท่ากี่วันสัก ไม่นานเท่าสามวันนะเดี๋ยวผมจะเล่า <coughs> คือมันมีวันหนึ่งใช่ไหมณเวลาวันที่วันพฤหัสวันพฤหัสวันที่อะไรวะ ยี่สิบเจ็ดมั้ง สิงหาสองห้าหกสามนั่นเอง <coughs> หรือสองพันยี่สิบก็ได้เป็นคริสต์ศักราชคริสต์และศักราชนั่นเองเหรอ คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าไทม์ไลน์มันเป็นยังไงเพราะผมไม่รู้เส้นทางเวลาของไอ้รถคันนี้มันชนไงมันเอ่อมันชนเสาแป้วอย่างงี้ไงมันมาชน รถบรรทุกไงปังอย่างเงี้ยมาเอาไม่อันนั้นไม่รู้แต่ผมอันนี้คือความคือเรื่องที่ผมรู้คร่าวๆเองถ้าผิดพลาดประการใดทางเราก็ขอประทานอภัยด้วยจะได้ประทานอาหาร ไม่ใช่มุกอะไรของผมวะเนี่ยมุกตัวนี้คือสะกดด้วยขอไข่นะจ๊ะ ใช่วะเดี๋ยวขอดูแป๊บ ที่จริงอ่ะไอคลิปเนี้ยที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือมันเกิดมาจากว่าเดี๋ยวคลิปอื่นไม่มีลงไงคือผมอัดไว้แล้วสักสามคลิปแน่ยังมหากาโปรโมทกับมหากับประจานในคนที่ด่าเนี่ยเองเนาะแล้วก็มหากา อัปเดตนั่นเองก็แต่คงยังไม่ทำตอนนี้หรอกเพราะว่าผมต้องรอคลิปนั้นก่อนไปก่อนเพราะว่าผมมีเกมที่จะมาเล่นนั่นเองที่จริงจะเอาเกมอะไร Stick War Legacy มาอ่านแล้วล่ะถ้าใครจำก็ได้คือสมัยก่อนผมเคยเล่นเกมนี้แล้วว่าสนุกมากเลยเล่นเพลินเล่นเพลินนั่นเองเหรอ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สรุปคำว่ามุกสะกดด้วยมอม้าสระอุกอไก่หรือมอม้าสระอุ เดี๋ยวยังไม่พูดไปจบแม่ แล้วมาดูอ่าอะไรนะ วิกิพีเดียสักเว็บหนึ่งแล้วกันเนาะ ทำให้คนไทยมักจะเขียนผิดนั่นเองโอ้โหมาเป็นตัวอักษรเลยมากอไก่ก็ มักจะเขียนผิดเป็นก็อ๋อ กง กำกงเวียนเหรอ อ๋อกงสุกกด อ๋อ คำว่ากดเนี่ยมันไม่มีอย่างสองอย่างนี้นะมันมีแค่อย่างเดียวผมชอบจำอย่างเงี้ย คือจะดูคำว่ามุกมันต้องหาขนาดนั้นเลยเหรอกระเทยเหรอกระเทยไม่มีรอเรือเหรอ อ๋อเคเคเค ตอนแรกแบบตอนแรกจำว่าเมื่อกี้นี่เลยนะตอนแรกจำว่าคำว่ากระเทยเป็นรอหรือมีรอเรือด้วยไงขออภัยคนประเภทสองด้วย อืมข้าพูดไปท่านผู้ชมจะเข้าใจก่อนเลยนะกะหรี่ กะหรี่ตัวนี้เป็น แกงกะหรี่นั่นเองวะคิดอะไรกันอยู่วะไอ้บอกลาบอกหลาย การเวลา กิกะลิยาเหรอสรุปมันอ่านว่ากะลิยาหรือกิวิยา สรุปมันอ่านว่ากะลิยาสมุดในหนังสือมันเขียนว่ากะลิยา แต่ในนี้เขียนกิยาออกเสียงเหมือนกันมั้ง เกมบอกแล้วเกมโอ้โหเกมโอ้โหคำว่าเกมหมายความหมายมันยาวเลยวะที่ภาษาไทยกันกรณีทั่วไปจะไม่มีการเปลี่ยนคำใด <coughs> ทั้งสิ้นไม่ว่าสื่อความหมายเอกพจน์หรือพหูพจน์เว้นแต่เป็นการทับศัพท์ วิสามารยานเช่น S E A เกมว่า C เกมอ๋อ ท่านผู้ชมครับสรุปว่าเกมตัวนี้ไม่มีสอเสือการันนั่นเองเหรอ เกา เดี๋ยว เกาเขียนอย่างนี้จริงเหรอ เกาสรุปมันต้องสระเอกอไก่สระอาตอ เอ้ยไม่ใช่สระเอกอไก่สระอามาเอเลขเจ็ดแล้วไม่ตีทหารการันไม่ใช่เหรอ โอ้โหใครเขียนคำว่าเกียรติเป็นอย่างนี้เนี่ยเกียรติเหมือนเกียรติยศ รำเกียรติอะไรพวกเนี้ย โอ้โหหมกแล้วอ่ะผมเชื่อว่ามุกขอไข่แน่นอน เท่า บอกแล้ว อ๋อมีอ๋อไอ้ไม่เฮมันคือไม่เฮไอ้ที่ผมอ่านคำว่าเกมเป็นมีสองเซกันแล้วไม่มีอะไรนั่นน่ะ ไข่มุก โอเคคำว่ามุก ใช้ต่างกันเยี่ยงไรนั่นเองเหรอโอ้โห มาให้อ่านเป็นบทกลหรือไงเฮ้อ การเขียนมุกด้วยกอไก่และขอไข่จะสามารถจำแนกได้ดังนี้คือกอไก่จะใช้ที่ที่ใช้แต่ในมาความหมายคือหอยซึ่งนิยมใช้เรียกว่าประดับมุกนั่นเองหอยที่ซื้อจะมีน้ำเมือกโอ้โหไข่มุกคือคำ เอ่อสม สมควร ใช้กอไก่ส่วนใหญ่มุกจะใช้กับภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตใครเรียนภาษาบาลีสันสกฤตไม่เข้าใจตายนั่นเองอ่ะ คือผมก็พอรู้มาแหละ อ๋อมุกที่มันเป็นกอไก่หมายถึงแบบ ชื่อหอยแบบเอาไว้ประดับ ประดับมุกเนี้ยเออ ใช้งี้เองเหรอส่วนมุกขอไข่เหรอเออ คือคือผมต้องการรู้ว่าไอ้มุกตัวเนี้ยมันไอ้มุกไอ้มุกไว้เล่นเนี่ยมันใช้อย่างไรนั่นเองเหรอ อ่ะแป๊บนึงนะ มาเป็นเว็บเลย <coughs> Google เอามาให้เนื้อย่อเลย อย่างไรก็ตามมักจะมีผู้ใช้คำด้วย ขอไข่เช่นอย่ามาเล่นมุกมุกเด็ดทั้งนี้เนื่องจากภาษาไทย มีการใช้คำว่ามุกขอไข่ในหลายความหมายเพราะคำเหล่านี้ว่าเช่นมุกมุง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  ส่วนมุกกอไก่ที่สะกดด้วยกอไก่เนี่ยจะมีหอยมุกไข่มุก เดี๋ยวไข่มุกขอไข่ไอเวนกูเกิล เว็บอะไรเนี่ยมึงอ่าน มุกขอไข่นะถ้า สุกมันกอไก่ขอไข่เริ่มงงอะ อืม มุกคำว่ามุกตลกใช้กอไก่ คือผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าใช้กอไข่เหรอ โอ้โหเป็นเว็บอันตรายด้วยไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวโดนไวรัสเข้าล้างไฟล์โอเคเนาะท่านผู้ชมมาต่อ คือผมพูดถึงมุกมุกมุกอะไรสักอย่างนะเนาะ มาต่อนั่นเองคือไอ <coughs> คือรถบรรทุกคือ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคือรถรถในซอย ผมไม่รู้ว่าเป็นรถเก๋งหรือรถบรรทุกที่ชนผมเดาว่าเป็นรถเก๋ง ไอเนี่ยรถเก๋งมันจะออกใช่ไหมอันนี้สมมติเป็นทางรถเก๋งจะออกแต่รถบรรทุกมันเป็นเป็นสะพานไงมันเบรกยากไงมันเลยมันคือไอ้มันมีไฟจราจรด้วยแต่เขาไม่มาซ่อมนั่นเองเขาเลยปล่อยล้างเลย เองว่าแล้วมันมีรถบรรทุกมาแฮวแล้วมันเหมือนเบรกไม่ทันแล้วมันแบบแฮปึ้งเงี้ยรถชนเสาครับ และคือเสียงดังมากอะแบบไม่ผมมันแล้ว มันมันไม่ได้ acting อะไรขนาดนั้นแบบเฮ้ย นี่นี่รู้ติดอะไรเงี้ยไม่ใช่ ผมผมมีรูปภาพประกอบไปด้วยท่านผู้ชม เผื่อใครยังนึกภาพไม่ออกอันนี้ก็เดี๋ยวเขาไลฟ์ อ่ะอยู่เดียวตัดใจอ่ะเอาไปดู อืมชัดเจน พัง เป็นไงครับนี่คือผลของการประมาทนั่นเองเหรอการขับขี่คืออันนี้ผมผมไม่สามารถบอกว่าคันไหนผิดคันไหนไม่ผิดนั่นเองเหรอเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะผมไปโรงเรียนนั่นเองเหรอ <coughs> อันนี้คือผมขอข้ามไอ้ช็อตที่ว่ามัน ที่แบบรถชนไปเลยเพราะเนื่องจากผมไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วกลัวว่าจะผิดแล้วท่านผู้ชมเข้าใจผิดแล้วก็ไปด่ารถคันนี้เฮ้ยเรื่องเยอะรถคันนี้ก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมกลัวว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีทางเอ่อรถเก๋งหรือรถบรรทุกมาเอาเรื่องผมแล้วผมก็จะซวยแล้วผมก็จะไม่แล้วก็จะไม่มีช่องบอลเจียเขาออกคะแนนเราจริงพึ่งที่จะ เมื่อไหร่จะหนึ่งหนึ่งร้อย sub โอเคเนาะท่านผู้ชมก็ แล้วคือทางช่องเรานั้นได้ทำ คิว แอนด์ เอ นั่นเองก็โดยการพิมพ์แฮชแท็กหนังนี้นั่นเองเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ให้ดูไปแล้วหนึ่งนะจะขึ้นในวิดีโอและช่างมันไม่ต้องพิมพ์ใน comment นั่นเองเหรอ ผมหายใจไม่ทันว่ะ โอเคเนาะพิมพ์แฮชแท็กนี้นะท่านผู้ชมพิมพ์กันให้ถูกนะใครพิมพ์ผิดผมจะไม่มาตอบนะท่านผู้ชมและใครไม่พิมพ์แฮชแท็กผมก็จะไม่ตอบด้วยนั่นเองเนาะ เออ เอออะไรแผลๆก็ยังไม่เจอ อืมมันน่ารักจริงเปรี้ยว ผมไม่ได้ความจริงหรอกความจริงก็คงแบบปึ้งปึ้งปึ้งอะไรนั่นเองเหรอแล้วพอแล้วพอแบบคนขับรถผมก็รู้ไงว่าเออรถเขาติดไง และคือตอนที่ผมกลับมาพอดีเขากำลังซ่อมเสาอยู่เขาแบบเหมือนถอดเสาเสร็จแล้วอ่ะคือเสามันเอียงเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบห้าองศานั่นเองเจ็ดสิบห้าอันนี้ไอ้ตั้งฉากนี้คือเก้าสิบองศานะผู้ชมพอเอียงเนี้ย เอียงงี้ใช่ไหมมันคือเจ็ดสิบห้าองศานั่นเองเหรอ ถ้าแบบเอียงเงี้ยมันเป็นแปดสิบห้าองศาเจ็ดสิบห้าหกสิบห้า เก้าสิบห้า อันนี้ห้าสิบห้าอันนี้คือแบบถ้ามันเป็นตรงเนี้ยคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะอันนี้คือความรู้ที่ผมเรียนเท่าเรียนมานะคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมโปหกมันเรียนองศาเยอะขนาดนั้นและคือข้อสอบมันเนี่ยมันไม่มีองศาแทบไม่มีองศามาเขียนเลย ก็ที่มีแค่สองสามข้อก็ขอบคุณครับเพราะว่าคือผมปวดหัวกับเรื่ององศาหลายรอบแล้วคือผมยัดยาพาราภาษาเม็ดเลยเออ จริงนะท่านผู้ชม มาต่อ โอเคครับมาต่อนะครับโอเคแล้วพอมาถึงบ้านแล้วคนบอกคนคนขับรถบอกอ่ะเดี๋ยวลงนี้แล้วกันแล้วบอกแม่ด้วยว่าคือรถมันเข้าไม่ได้นี่เพราะว่าอีกเลนหนึ่งเขากำลังคือรถรถรถเขาแบบขนเสามาใช่ไหมนั่นแหละรถขนเสามันอยู่ตรงนี้ไงแล้วคือมันเข้าออกได้แค่เลนเดียวนี่เนาะเขาเลยบอกเอ้ยเดี๋ยวให้ลงนี้โอเคแล้วผมก็ลงนั่นเองเนาะ แล้วคือมันเป็นอุบัติเหตุที่ น่าสงสาร กันเนาะทางเราก็แสดงความเสียใจด้วยนะกันเนาะน้ำตาจะไหลจริงอะเนี่ยอืมน้ำตาไหลจริง ไม่ได้ acting นะท่านผู้ชม น้ำตาไหลจริงอะ หรือขยี้หรือแสบตาวะ ตาไหลเห็นไหม เออใช่ท่านผู้ชมผมขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งอะคือมันมีเช้าวันหนึ่งผมตื่นมาใช่ไหมกำลังหาแว่นเอ้ยแว่นอยู่ไหนวะแว่นไหนวะคือแล้วผมไป อ่ะผมไปเจอแว่นอยู่ตรงนี้ และผมก็งงอยู่ว่า เนี่ยแว่นมันอยู่สภาพนี้เลยเว้ย คือแบบแว่นมันเหมือนมันไม่นิ่งว่ะมันแบบ แกอ่านยาแจ้อย่างเงี้ยนั่นเองเหรอ <coughs> คือแล้วผมก็งงว่าเอ๊ะง่วงแว่นไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอจะไม่โผล่ตรงนี้มันก็ไม่ถูก ก็เริ่มนี่คือสิ่งที่ผมงงมาอยู่นั่นเองเหรอเกิดรู้แล้วอ๋ออย่าเข็ดอย่าเยอะหรอกใช่ไหม <coughs> นี่เหรอแล้วผมก็แบบรอไปซึ่งปกติเวลาไฟดับผมก็จะเล่นโทรศัพท์รอใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่เว้ยคือแบบผมจะตัดเวลาตารางเหมือนกับ หุ่นยนต์เลยเว้ยถ้าใครดูถ้าใครดูว่าใครดูตอนที่แบบปิดเทอมผมจะมีเวลาที่ลง ได้แบบสุดยอดมากไม่ได้เป๊ะแบบเป๊ะแบบ เป๊ะแบบเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ย แบบลงเที่ยงเที่ยงตรงอะไรเงี้ยไม่ใช่งั้นเว้ย แต่ว่าแบบผมแบบอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนานๆอ่านดูโทรศัพท์ได้เพราะรถไปเหลือห้าพวกอ่ะดูข้างนอกมากอะไรพวกนี้นั่นเองเนาะ จนถึงสองทุ่มใช่ไหม เพราะผมแบบให้พ่อผมให้เป็นพี่ให้พี่ผมอย่าไปซื้อน้ำมันเบนซินเพราะว่าผมมีเครื่องปั่นไฟสำรองอยู่ถ้าใครนึกเครื่องปั่นไฟสมัยก่อนไม่อ๋อเดี๋ยวจะ search ให้ดูนะเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนเนาะ อยากจำได้ว่า เครื่องปั่นไฟสมัยก่อนอ่ะเปิดให้ดูเลยแล้วแก
นี่คือรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
เดี๋ยวมันบอกรูปภาพแต่ทำไมมันบอกเป็นเว็บเลยวะเนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เนี่ยเครื่องเก่าผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมก็ใช้แบบภาษาปะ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 ใช่ไหมล่ะนั่นแหละเนาะเอ้ยผมไม่เอาเล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปก็ ท่านผู้ชมก็คงแบบ นอนดีกว่า ผมว่าท่านผู้ชมคงหลับกันหลายคนแหละโยมของผมด้วยจะหลับแล้วเนี่ย เราจะจะหลับแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเหมือน เชื่อมาเถอะเนาะ มาต่อก็พอสี่ทุ่มปุ๊บอ่ะเขาก็ซ่อมเสร็จแล้วอันนี้ก็แล้วเขาก็มาต่อสายปุ๊บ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  ต่อสายมันเหมือนขาดปะหายไปนั่นเองเนาะ แล้วก็นี่คือทั้งหมดของ คือในคลิปนี้เนี่ยมี มีเนื้อหาบางตอนที่แบบ ที่แบบใครจำคลิปอะไรอะคลิป ไฟดับพอรถชนเสาได้มั้งนั่นแหละ มันคือตอนที่ผมอ่านอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูบางช่วงไม่เอาบางช่วงบางตอนแล้วคลิปมันสั้นอยู่แล้วเนาะมันเหมือน storyboard นั่นเองเหรอ คือเหมือนการถ่าย story คือผมเบื่อจัดจนต้องถ่าย story โอเคเริ่ม
อืมไฟดับ เอ้ยเสาไฟฟ้าไม่น่าหักเลย จะไปอยู่ข้างนอกนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ใช่ครับไฟดับและอันนี้คือฉากที่ไฟมา
ว้าวไฟกลับมาแล้ว ว้าวสุดยอดเลยไฟกลับมาแล้วนะพวก อยากคอมเมนต์ก็ อะไรก็ได้นะเดี๋ยวจะมาอ่าน
โอเค และเนื้อหาทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองอ่ะอ่ะมันก็ต้องมีสรุปใช่ไหมล่ะ คือช่องเราก็จะมีสรุปให้ท่านผู้ชมบางท่านอยากจะฟังมากนั่นเองอ่ะเดี๋ยวใน ผมไม่รู้คลิปไหนแหละ ถ้าเกิดผมมีเนื้อหาเยอะจะมีแบบ <coughs> ช่วงแรกก็จะมีแบบว่าเขียนว่าเนื้อหาตอนจบตรงนี้จะมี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 ผมไม่คิดว่าคือ <coughs> คือ YouTube เนี่ยมันมีระบบหนึ่ง ผมขอเรียกระบบนี้ว่าระบบเนื้อหาของตอนของคลิปนั่นเองเหรอคือจะมีแบบแสะ วางเส้นเวลาว่าเส้นนี้อ่ะอันนี้คือตอนเปิดคลิปอ่ะเส้นเวลาก็จะมีเท่านี้อันนี้คือเนื้อหาคลิปแบบก็จะในนี้อันนี้คือตอนจบคลิปอะไรอย่างงี้นั่นเองเหรอเออผมไม่รู้ว่ามันทำเยี่ยงไรนั่นเองเหรออย่าไปหาใน YouTube นั่นเองเหรอ โอเคเนาะเนี่ยอ่ะมาสรุปก่อนนั่นเองเนาะซึ่งบ้านผมนั้นมีรถชนมีการชนมีรถชนนั่นเองเหรอซึ่งเกิดมาจากว่า <coughs> รถเก๋งเนี่ยคือเขาจะออกซอยใช่ไหมแต่มันเหมือนจะออกซอยแหละแต่ แต่รถบรรทุกเนี่ยมันเหมือนเบรกไม่ทันไงแมวเสียหลักไปชนเสา <coughs> และเวลานะคือชนเก้าโมงใช่ไหมนั่นแหละแล้วแล้วในสิบโมงช่างก็มาซ่อมเสาไฟฟ้าเขาเปลี่ยนเสาไฟฟ้าใหม่เองนั่นเองเนาะแล้วพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ <coughs> มาถึงหน้าซอยแล้วแหละ <coughs> แล้วคนขับรถก็บอกว่าอ่ะอย่าให้ลงจากหน้าซอยเอาแล้วกันเนาะ แล้วพอผมก็ลงไปอ่ะแล้วก็รอซ่อมไฟนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะแล้วนั่นแหละแล้วก็ตอนสี่ทุ่มก็เสร็จแล้วนั่นเองนั่นเองเนาะซึ่งใช้เวลาทั้งหมดสิบโมงสิบเอ็ดเอ้ยเขาสอบไปแต่สิบเอ็ดสิบโมงกว่า โอเค สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช้เวลาทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง ของผมแบบ สิบสี่ ชั่วโมง What the fuck สิบสี่ ชั่วโมง คือ คือมัน คือมันเป็นการซ่อมเสาที่นานมากอ่ะ คือซ่อมเสาครั้งนี้คือไม่มีไฟใช้เลยอ่ะ แต่ก็ยังมีเครื่องปั่นไฟใช้อยู่นิดนึงนั่นเองอ่ะ โอเคไอ้ส่วนไฟดับสามวันผมคงไม่เล่าละกันเพราะมันนานเกินไปแล้วแหละเนาะ เราไม่อยากจะเล่าเป็นอะไรไปที่เป็นอดีตนั่นเองเนาะอะไรที่มันเป็นอดีตก็ปล่อยเป็นอดีตไปยกเว้นว่าบางเรื่องที่มันจะเป็นอยากเล่าก็เล่านั่นเองเนาะส่วนเรื่องใหม่ๆก็จะเล่านั่นเองเนาะพอเราไปนานก็จะเป็นอดีตนั่นเองเนาะพอเป็นอดีตปุ๊บเราก็จะแบบ เราก็จะปล่อยทิ้งรักไปกันใช่ไหมล่ะผมเชื่ออย่างนั้นเว้ย เพราะทุกคนหลายคนนั้นก็ มีสิ่งของที่เป็นอดีตเช่นอะไรเดียวผ้าห่มอันนี้นั่นเองอ๋ออันนี้คือผ้าห่มตอน ตอนอะไรวะเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันผ้าห่มตอนป หกนั่นเองอ๋อคือผมเป็นคนติดผ้าห่มอย่างนี้มาผมก็ชอบก่อน ตอนนั้นมีผ้าห่มอีกอันหนึ่งตอนนี้กลายเป็นที่เทสที่เทส ที่เช็ดเท้าแล้วนั่นเองอ๋อซึ่งตอนนี้แบบ เออผมคิดใจโอเค บางครั้งเราก็ต้องมีจากลาแหละมั่งเองอ๋อเหมือนสำหรับคนที่คนที่เรารักนั่นเองอ๋อบางครั้งเขาก็รักเราแต่บางครั้งเขาก็ไปบางครั้งเขาก็อยากจะเลิกกับเราก็เป็นได้นั่นเองนะ สำหรับใครที่กำลังนกหรืออะไรดีใครกำลังอกหักอยู่ก็มาดูช่องผมได้นี่เนาะช่องผมรับคำปรึกช่องผมมีคำปรึกษาทุกครั้งนั่นเองอ๋อยกเว้นว่า ยกเว้นว่ากระคิดไม่ออกนี่เองอ๋อ <laughs> คือผมเป็นคนติดตลกนิดหน่อยนั่นเองอ๋อเรื่องที่มันตลกได้ก็ตลกเรื่องที่ตลกตลกไม่ได้ก็ไม่ต้องตลกนั่นเองอ๋อ <coughs> อ่าจบด้วยคำซึ้งๆนิดหน่อยนั่นเองอ๋อถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมกดแชร์ก็ถือรู้และกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองอ๋อสำหรับใครคิดว่าการกดไลค์มันไม่สะใจพอผมขอแสดงให้คนมา comment นั่นเองการ comment คือการแสดงความคิดเห็นอย่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมมากดถ้าชอบจริงๆแล้วอยาก donate ผมไม่รับคำ เอาไปใช่ผมไม่รับ ค่าขนมหรือค่าสนับสนุน donate อะไรพวกนี้นั่นเองเนาะส่วนระบบเต็มว่าชิปไม่มีไหมผมก็ตอบได้คำเดียวว่าไม่มีทางแน่นอน หรือในอนาคตถ้าผมแบบ ผมต้องการเงินมากกว่านี้ผมอาจจะมาเปิด membership นิดหน่อยเองก็ได้นะผมจะสร้างสิ่งพิเศษที่แบบเหมาะแน่นอนอะไรเงี้ยเดี๋ยว <coughs> โอเคเนาะสวัสดีบ๊ายบายนั่นเองอ๋อเออใช่ผมลืมบอกไปว่าเอ้ยผมบอกไปยังว่าผมมีการทักทายใหม่นั่นเองว่ามันจะมีแบบช่วยว่าอ่ะ เขาดูว่า All Content All Everything นั่นเองหรือ บี บี เค นั่นเองไม่ใช่ดิ บี เค เอ หรือ บี เค นั่นเองอ่ะตรงนี้แหละคืออันใหม่ บี เค ย่อมาจาก BossggAFK นั่นเอง บี บี เค เอ เอ ย่อมาจาก BossggAFK All Content Everything หรือ บี เอ ก็ได้ BossggAFK All Content Everything นั่นเองอ่าโอเคนะสวัสดีไปละหมดหมดเวลาแล้วสิขอตัวไปทานรับประทานอาหารก่อนแล้วบ๊ายบายไม่อยากจากลาเลยอะแต่บางครั้งเราก็ต้องจากลานั่นเองนะ bye bye ว้าเตรียมตัวดูได้เลยในอีกสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ผมอีวิวอาร์มี่จะทำหลอกหลอน